สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show
ครับ
Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show นะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณไทยครับ คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และคุณทับทิม คุณอัญญรินทร์ธีราธนันพัฒน์มันเป็นเรื่องราวของความรัก
โอ้โห
ผมว่าอย่างนั้น หลาย ๆ คนก็ว่าอย่างนั้นคุณว่างั้นไหม
โอ้ยอุ้ยโทษโทษ
ทุกความรักที่เกิด
ตุ้ยมดกัดบนเวทีอะผมว่า
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ความรักมันจะต้องหวานฉ่ำอยู่บนนี้แน่ๆ
น้องทับทิมนี่สวยซะอย่างนางฟ้า แล้วก็คุณไทยอะครับ
คนน่ารักแกเป็นคนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเท่าที่หนูสัมผัสนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เต็มๆฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นยังไง ติดตามกันครับ
ครับ
ถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของเราในวันนี้ต้องดูนะฮะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนซึ่ง หลาย ๆ คนนะฮะจับ จ้องมองเขาอยู่นะครับ คุณไทยนะครับ คุณไทยหรือคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ คือที่ดูเขาอยู่ไม่ได้ดูเขาหรอกครับ ดูแฟนเขานะครับ ดูคุณทับทิมนะฮะแต่ว่าก็มีข่าวมาว่า เลิกลากันแล้วนี่มันก็มีข่าวมาเป็นระยะระยะระยะ ผมก็ถามเขานะเขาก็ ไม่มีนะพี่ต้อยอย่างวันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อเลยเชิญมาออกรายการเลยมาทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวเดี๋ยว อิตาไทยพูดคนเดียวเราก็จะเชื่อได้ยังไงใช่ไหมก็ต้องฟังทับทิมด้วยว่าหนูทับทิมเขาจะพูดยังไง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และด็อกเตอร์อัญญรินทร์ธีราธนันพัฒน์หรือ คุณทับทิมครับ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะต๋อ
สวัสดี
ครับ
ยสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับพี่จ๋าค
สวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับทับทิม
สวัสดีครับสวัสดี
ยินดีมาก
ขอบคุณมากครับเชิญนั่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งครับ คุณไทยเชิญนั่งครับ
ครับ
คุณไทยเรียบร้อยมากเลยนะวันนี้ดูเป็นคนเรียบร้อยดีมากเลยนะครับ
ครับ ก็
ชีวิตมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับ
คุณมีความสุขและอยู่บนความอิจฉาของผู้คนนี่คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ
<laughs> คุณทับทิมรู้ไหม
ๆค่ะ
ทับทิมรู้ไหมถามจริงเราเป็นผู้หญิงนะไม่รู้นะได้ยินมั้งนะว่ามีคนก็พูดแต่อิจฉาอิจฉาอิจฉาตลอดอ่ะ
อุ้ยคงไม่หรอกมั้งคะจริงๆหนูก็อยากให้เหมือนแบบว่าเขาอยากให้เขาแบบว่าภูมิใจ
อุ้ย เขาอะภูมิใจครับ แต่คนทั่วๆไปไม่ภูมิใจครับคนทั่วไปก็อิจฉานะครับคุณถ้าไปหนักเลยนะเดี๋ยวมาพูดเรื่องเก่านิดนึงก่อนนะฮะเรื่องที่คุณทำเรื่องบ้าน
<laughs> บ้านสุขสุดท้าย
บ้านสุขสุดท้าย
บ้าน
ค่ะ
บ้านสุขสุดท้ายครับ
สุขสุดท้าย โอ้โหประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นคุณท็อปมาออกกับผมคุณไม่ว่างไม่ได้มาออกคุณทับทิมก็ไม่ว่างพอดี
ใช่เพราะว่า
ค่ะไป
วันนั้นไปปากใต้
ไปปากใต้
ค่ะไปงานที่ต่างจังหวัดกัน
เพราะว่ารายการพี่อะครับที่ทำให้ทุกคน
โอ้ย
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้เห็นได้รู้ข่าวได้ทราบ เขาก็เลย ออกมาร่วมกันบริจาค
โอ้โห
แล้วก็เขาก็รู้สึกว่า
เยี่ยม
ริมถนนต่างๆ ในตรงต่างๆ ไม่ต้องเข้าไปโฆษณาเลย เพราะน้องน้องเนี่ยเป็นหน้าที่ที่เข้าตลาด
เข้าตลาด
อืม
ทุกตลาดที่เราผ่าน
ค่ะ
เออ
น้องทับทิมคนเดียวกับคุณแม่
เออ
เข้าไป สร้างความบันเทิง เดินรับบริจาค
เออ
ไปส่งต่อบอกบุญให้เขาเพราะว่าบาง
ตลาดหนึ่ง
เออ
คนอาจจะยังไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เขาบอกอ๋อดูแล้ว Today Show ของคุณต๋อยเนี่ยโอ้โหดูแล้วเนี่ยมารอเลยเนี่ย
อืม
เออเออเออ
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปรอแบบว่าพี่ไทด์อะตามริมถนนข้าง
เขาออกรายการ
ใช่ใช่ใช่
ทาง
ได้รับการตอบรับดีมากๆจริงๆใช่ครับ
แล้วก็บ้านสุขสุดท้ายก็สำเร็จได้ ด้วยความพยายามของคุณสองคนคุณท็อปคุณไทด์
ใช่ครับ
แล้วจริงๆมันมาจากคุณ จริงๆมันมาจากคุณนะ
ใช่ครับเพราะว่า
ผมต้องพูดเลยว่ามันมาจากคุณใช่ไหมเพราะคุณรักพี่
วันนั้นนะที่เราคุยกันใช่เพราะ ผมตั้งใจเลยเพราะไม่อยากให้เขาเสียอะไรไปมากไปกว่านั้นแล้ว
รักพี่เนาะ คือทองเขาไม่มีจะขายแล้วครับ
ใช่ครับ
เขาขายจนไม่รู้จะขายแล้วครับ
แล้วของที่เขารักของที่เขาเก็บอะสะสมอะแล้วเขาเอาต้องออกมาขายเพื่อจะเอาเงินมาสร้าง
อืม อืม อืม
แล้วผมก็คิดว่า ชีวิตหนึ่งผมไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เขาสักเท่าไหร่ก็นอกจากใช้แรงกายของผมเนี่ยไปช่วยทุกๆที่ที่เขาไป
อืม ครับ
คอย support เขาแต่ทีนี้มันยิ่งใหญ่มากเขาตั้งงบไปประมาณตั้ง20 ล้าน
ใช่
20 ล้านโอ้โห ขายบ้านนั้นอาจจะได้ขายบ้าน
อืมอืม
มาสร้างวัดสุทัศน์มันก็ใช่เรื่องใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นี่เราก็ยังพอไหวอยู่ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมขอวิ่งเพราะว่าดูจากพี่ตูน
ดีแล้วดีแล้วคำว่าขอวิ่งเนี่ยจริงๆใครวิ่งครับท็อปหรือไทยเป็นคนวิ่งครับ
อุ้ยจริงๆพี่ไทด์วิ่งเป็นหลักนะคะ
เหรอวิ่งจริงเหรอเพราะท็อปมันบอกว่ามันวิ่งเป็นหลัก
ใช่ <laughs> พี่ท็อปเคลมแล้วพี่ท็อปเคลมแล้วยังไง
อืม
ตัวผมได้วิ่งเป็นหลักครับวิ่งเป็นหลักวิ่งเป็นหลักเลยเพราะว่าแล้วกะระยะเวลาร่างกายของตัวเองที่จะไหวกี่กิโล
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อืม อืม
วันนี้วิ่งกี่กิโล
วันหนึ่งกี่กิโลอ่ะ
20 กิโล
20 ค่ะ
โอ้เก่งมากนะ20
20กิโลแล้ว
จริงเลยเหรอทับทิม
เป๊ะเลยนะพี่22
ทุกวัน
เออ
กรกฎาคมต้องถึง
เออ อืม
อุบลราชธานี
เออเออได้
เริ่มตั้งแต่วันไหนคือ22คือเป๊ะเลยไม่มีเจ็บ
เออ
ใช่
ไข้ได้ป่วยไม่มี
เก่งมาก
อะไรต่างๆทุกอย่างคือลงตัว
เขาทำได้จริงเหรอ
ทำได้จริงๆค่ะแต่ว่าระหว่างทางก็คือมันก็อาจจะมีแบบว่าอาการบาดเจ็บหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยบ้างที่เราแบบเป็นห่วงแล้วทุกคนก็เป็นห่วงแต่ด้วยความที่แบบพี่ไทด์อะมุ่งมั่นมากเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรต่อให้เจ็บขาแค่ไหนเขาก็ไม่หยุดค่ะก็ยังคงไปต่อเพื่อให้มันแบบว่าเสร็จตามระยะเวลา
อืม คุณท็อปอ่ะเขาวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเขาได้หมาไปเลี้ยงตัวชื่อ
ใช่น้องเปลี่ยนนายค่ะ
น้องเปลี่ยนนายคุณได้แมวมาเลี้ยงตัวชื่อ
น้องเปลี่ยนนางค่ะ
น้องเปลี่ยนนาง
บอกให้พี่ท็อปอะจริงๆพี่ท็อปเป็นคนเอาเปลี่ยนนางมานะคะแล้วก็ตอนนี้คือทับทิมก็แบบรับเลี้ยงให้น้อง
เออ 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 ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเปลี่ยนนายรับเป็นลูกเอ้ย
เป็นลูกบุญธรรมเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นลูกบุญธรรม
ก็ไปจดทะเบียนสมรสกันมา
ของ ไม่ใช่ต้องเป็นตัวรบทะเบียนรับลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม
แบบลูกบุญธรรมใช่ครับจริงๆแล้ว
ใช่ไหม เขารักจริงป่ะเนี่ยเขารักของเขาจริง
รักโอ้ยรักมาก
โอ้ยรักมากรักมากนะ
เหรอ
เขา
คะใช่
เหรอ
ไม่เคยตั้งแต่สุนัขที่เลี้ยงมาในบ้านไม่เคยเห็นตัวไหนที่เขารักมากขนาดนี้เป็นอาจจะเพราะเป็นคู่บุญคู่อุ้มบุญกันน่ะ
อ๋อ
แมวมาหาหมามาสู่เฮ้ยก็ต้องเอาเลี้ยงเอาไว้นะเพราะเป็นสิ่งที่ดี
เออ เออใช่ จริงจริงจริง
เราก็ไม่ได้ทิ้งเขาเราก็เอาเขามาเลี้ยง
นั่นเป็นแมวที่นั่นมากเลยนะ
ด้วยความที่แบบเราก็เห็นน้องมา ตั้งแต่เล็กๆใช่แล้วเราก็ที่บ้านทับทิมแบบเลี้ยงแมวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามที่บ้านว่าเออจะเอายังไงดีจะมาเลี้ยงไหมคุณพ่อบอกว่าไม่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 เพราะว่าที่บ้านสมาชิกเยอะแล้ว14แล้วค่ะ
ตลอด อ๋อ เออ โอ้โห
ถ้ารับมาอีกคือจะเป็น10
14 ตัว
14ตัว
ใช่ถ้ารับมาอีกคือจะเป็นสมาชิกที่15ตอนแรกคุณพ่อเบรกก่อนแต่พอวันสุดท้ายไปเจอน้องตัวจริงแพ้ความขี้อ้อนค่ะ
พ่อแพ้ใช่ไหม
พ่อแพ้พ่อเลยบอกว่าอ้าวแล้วใครจะเอาไปเลี้ยงล่ะนี่ถามก่อน
เสร็จเลย
เสร็จก็เลยไปขอพี่ท็อปบอกว่าทีมขอดูแลน้องละกันค่ะ
เลยเอาไปเลี้ยงเลยแล้วเขาอยู่กับ 14ตัวนั้นได้ไหม
ใช่ อยู่ได้ค่ะตอนนี้เข้ากันกับ
เหรอ
โอ้โห
พี่ๆได้ดีแล้ว
มันเป็นอะไรที่เป็นหัวหน้าโจกเลยนะ
เหรอจริงป่ะ
<laughs> หัวหน้าโจกอะ
จริงๆมันไป
เป็น หัวโจกเขาเรียกหัวโจกมาอยู่หัวหน้าโจก
รังแก เออนะ <laughs> มันไปรังแกแต่รู้ตอนนั้นพี่เพื่อมันคือไม่กล้าทำอะไรเขาอ่ะเขา
เคยเลอะเลือนแล้วนะเนี่ย เอ
ใช
จะไปเล่นกับตั่วไหนก็ได้แต่ไปอยู่ๆมันก็เอามือไปตบ
อ ก็เหมือนกับไอ้เปลี่ยนนายอ่ะเปลี่ยนนายมันไปอยู่ก็อยู่กับเขาได้ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ใช่ ใช่
อยู่ได้ทุกที่
อยู่ในทุกที่
อยู่ในที่
ค่ะ
นั่นเป็นเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาตรงนั้นซึ่งผมชื่นชมคุณทั้งคู่จริงๆนะครับโดยเฉพาะทัพทิมพูดตรงๆทัพทิม เป็นสายคนนอกพูดตรงๆในกรณีที่เขาจะไปวิ่งไปอะไรกันแต่หนูมีน้ำใจมากๆเลยหนูในฐานะเป็นแฟนเขาเหมือนกับไปดูแลด้วยไปช่วยด้วยและงานมันก็ออกมาดีประสบความสำเร็จขอบคุณจริงๆนะฮะมันมีจิตกุศลจริงๆเป็นกุศลนะ
ครับ
เราไปช่วยคนแก่นะช่วยคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่ให้เขาได้มีบ้านอยู่แล้วก็มีความสุข
ค่ะ ใช่ขอบคุณทุกคนที่แบบสนับสนุนพวกเราด้วยค่ะตลอดระยะเส้นทางที่เราแบบเดินไปคือเราเห็นทั้งรอยยิ้มเห็นทั้งน้ำใจของทุกคน
นะครับ จ้ะ
แล้วเขาคนเดียวเนี่ยกับคุณแม่เข้าตลาด
แม่มาด้วยนะครับเนี่ยแม่มาด้วยนะครับแม่มาอยู่ด้วยนี่นะครับนั่นครับนี่ครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คุณแม่นะครับ
ทุกที่ใช่นี่คุณแม่ นั่งอยู่นั่นคุณแม่ นี่คุณแม่
ดี
นั่น
ข้างหลังนะไม่ใช่
ค่ะ
ครับครับข้างหลังไม่ใช่แน่นอนนะ
นะฮะ <laughs>
คุณแม่ครับคุณแม่เวลาที่เขาไปวิ่งคุณแม่ไปด้วยหรือเปล่าครับ
ไปค่ะ
ก็ไปตลอดอะค่ะ
อ๋อไปตลอดเลย
แต่ไม่ได้วิ่งนะคะ จะนำทีมเข้าตลาด
โอ้ยแม่เดินได้ก็ดีแล้วนะครับแม่ไม่ต้องไปวิ่งหรอกนะครับแม่ยังเดินก็ดีแล้วนะ
นำทีมเข้าตลาด <laughs>
นำทีมเข้าตลาดค่ะ
ครับ ขอเลยครับแต่เข้าตลาดเวลาที่เข้าตลาดไปเสร็จแล้วเห็น คนทั้งหลายเข้ามาลุมทับทิมกันดีใจไหมครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ
เนาะ ลูกเรายังเท่มากลูกเราใครๆก็รักเนาะ รักจริงๆ
ค่ะ
คุณแม่ครับคุณแม่ไปพลาดท่าเสียทีไอ้นี่มันได้ยังไงอะครับคุณแม่ครับ
โอ้โห
คุณแม่ไปพลาดท่าเสียทีมันได้ยังไงอะครับ ครับ
ก็ปล่อยไปตามน้ำอะค่ะ
โอ้
<laughs>
ได้ยินหรือเปล่าปล่อยไปตามน้ำนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวไหมทับทิมได้ข่าวบ้างไหมว่ามีข่าวที่ว่าเลิกกันได้ยินไหม
ก็มีมาบ้างค่ะได้ยินมาบ้างจริงๆเราอะคืออยู่ๆเหมือนแบบตอนแรกเลยนะที่ได้ยินมาค่ะก็น่าจะเป็นแบบพวกข่าว
ทำไมมันมาจากไหนอะ
Fake News ที่มันแบบปล่อยทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีโฆษณาแอบแฝงไงคะก็จะกระตุ้นมาจากตรงนั้นก่อนเราก็เอ๊ะเห็นแล้วก็ถามพี่ไทด์เห็นหรือยังพี่ไทด์ก็บอกว่าเออเห็นแล้วเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะก็ตลกก็ขำๆดีแต่ว่าเหมือนแบบพอใครที่แบบไม่ได้กดเข้าไปอ่านหรือไปดูเนื้อข่าวจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ว่าเขาโฆษณาแฝง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ก็จะนึกว่า อ๋อก็จะนึกว่าเลิกกันจริงๆบ้างอะไรบ้างข่าวมันก็กระจายไป่ทั่ว
อืม ใช
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงที่ถ่ายพรีเวดดิ้งอะครับของจริงหรือเปล่าครับอันนั้นหรือว่าเป็น Fake news อีก
ไม่ fake news
เออ
ไม่ fake news ไม่งั้นถ่ายจริงฮะ
อันนั้นถ่ายจริงแต่ว่าเป็นถ่ายงาน
ถ่ายจริง ได้ส
อ๋อ
ถ่ายงานค่ะ
ตังค์ได้สตังค์
อ๋อถ่ายงานถ่ายงาน
ปกติแล้วทีมแบบว่ารับถ่ายชุดอยู่
ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจอยู่แล้วแต่บังเอิญตอนนี้ได้พระเอกมาด้วยก็เลยเป็นถ่ายกับพระเอก
แล้ว ใช่ค่ะก็เลยเป็น
อ่า
เลย
คอนเซปต์ที่แบบว่าโอเคงั้นถ่ายคู่
ใช่
ดูแล้วมัน น่ารักมากเลยนะครับดูแล้วมันน่ารักดีมากเลยทับทิมครับอยู่กับเขามีความสุขไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ มีความสุขนะคะ
เป็นแฟนเขามีความสุขจริงๆเหรอครับ
จริง
ได้เจอเขาจริงๆเหรอครับวันๆเขาออกตลอดโน่นตลอดนี่ตลอด
เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าแบบไม่ได้เจอกันหรือว่างานยุ่งทั้งคู่ไม่ได้เจอกันหรือเปล่าแต่ว่าเราจะมีที่เราแบบคุยกันตั้งแต่แรกว่าต่อให้เราแบบว่ามีงานเยอะหรือไม่มีเวลายังไง
ได้เจอ นั่นน่ะดิ ไม่ต้องยิ้มครับหมั่นไส้นะครับ
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันหนึ่งครั้ง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
คุยกันอย่างนั้นไว้
คุยกันไว้แบบนั้น
ใช่ครับ อย่างน้อยก็ต้องรับประทานข้าวกันประมาณนี้
แล้ว ครับ แล้วอย่างคุณอ่ะคุณงานโน้นงานนี้งานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาเวลาที่ไหนไปเจอเขาโทรหาเขาทุกวันไหม
ทุกโอ้ วันหนึ่งหลายเทื่อ
เหรอ
อะไร
ครับ
เหรอคุณโทรหรือเขาโทร
ครับ ผมโทรเขาก็โทรบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
จริงเหรอ เหรอโทรไปพูดว่าไงเราโทรพูดว่าไง
สลับกัน
ลิ้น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  <laughs> ถ้าวันไหนคิดถึงเยอะหน่อยโทรศัพท์พอเขารับ
ถ้าไหนอารมณ์ดีอารมณ์ดีจะเป็นแบบนี้
ถ้าเขารับ
มันมาจากไหนไอ้ลินลิน
อัญญลินไง
อัญญลีน
อ๋อ
ลิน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 
อ๋อเหรอเขาก็
เสียงสองเสียงสอง
เสียงสองเสียงสอง
ประมาณนี้
บอกรักเขาบ้างไหมครับ
บอกทุกวัน
บอกว่าไงบอกว่าไง
พอจะวางหูก็ I love you
โอ้โหฝ้รั่งฝรั่ง
โอ
ฝรั่ง เอาเถอะเอ้ยมันน่าจะเป็นมังคุดนะเราอะฝรั่งนะ
<laughs>
เขาบอกจริงป่ะครับ
บอกค่ะบอก
เหรอ ฟังแล้วมันเป็นไงครับจักรจีไหมครับ
ไม่นะคะหรือว่าก็มันน่ารักดีมันน่ารักดีอะค่ะใครจะไปคิดว่าพี่ไทยก็มีแบบมุมนี้กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว เหรอ
อืม
โอ้โห เด็ดจริงๆ
เด็ดมากครับ
เด็ดเด็ด
ดูตาแพรวๆขนาดนี้ดู
<laughs> เด็ดมาก
เออ
สิ
เด็ดมาก
เด็ดมากเลย
ครับ
อยู่ด้วยกันมาหมายความเป็นแฟนกันครับมันจะติดคำนี้ตลอดอยู่เป็นแฟนกันมาอย่างเงี้ยมีปัญหาบ้างไหมครับ
มีบ้างครับพี่ทุกคู่อะผมว่า
ไม่ต้องไปยุ่งคู่อื่นครับผมถามคู่คุณฮะ
ครับมันธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อธรรมชาติมีปัญหาเรื่องอะไรคุณสำหรับคุณไทยมีปัญหาเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันเรื่องอะไร
มันจะเป็นธรรมชาติ บางครั้งเนี่ย การเรื่องความคิด
อ๋อเหรอ
ของเขาเนี่ยจะคิดแบบ นึกถึงอนาคต
เออเออ
นึกถึงข้างหน้าแต่ผมเอาแค่ปัจจุบัน
เออใช่
อืม
อ๋อ
ประมาณนี้ผมอยู่แค่ปัจจุบันเพราะ
สมองได้แค่นั้น
ใช่ครับเพราะว่าเอาปัจจุบันให้มันมีความสุขให้มันแน่นให้มันปึกปัจจุบันและอนาคตเนี่ยมันจะดีของมันเองอัน
ครับครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
นี้เขาไปก้าวไปถึงอนาคตมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปัจจุบันเรายังไม่ไปไหนไปถึงอนาคตแล้วเหมือนกับบีบตัวเอง
อ๋อ
เป็นการบีบบังคับตัวเอง
หงุดหงิดเด้หงุดหงิดเด้
ก็ไม่เหมือนคือเราบางทีเราไม่สามารถที่จะทำตามที่อนาคตที่วาดเอาไว้ได้
อ๋ออ๋อ
เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแต่น้องเขาเนี่ยเขามองการไกล
อ๋อ เออ
คือ
คุณชอบผู้หญิงมองกันใกล้ๆเหรอครับ
วัย คือแล้วแต่ฮะแต่ถ้าเกิดเรามาจูนกันได้ทำความเข้าใจกันเนี่ยทุกสิ่ง
เออ
อืม
ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ปัญหา อย่างผมมีปัญหาอะไรไม่ชอบอะไรผมบอกน้องเขาน้องเขาไม่ชอบอะไรเขาบอกผมเราก็
เออ มาจูนกัน
มาจูนกันว่ามันจะเข้ากันได้ไหมมันก็เข้ากันได้ทุกครั้ง
ใช่
ครับ
ที่เราก็ต้องผ่านอุปสรรคนั้นไป
ต้องคุยกัน
เขาพูดตามนั้นเลยจริงไหม
จริงค่ะส่วนใหญ่อะก็จะ
อนาคตที่พูดมันคืออะไรที่พูดอ่ะ
ไม่อย่างเช่นแบบว่าเป็นเรื่องที่อาทิมอะเป็นคนคือติดนิสัยอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กในเรื่องของการวางแผนชีวิตการทำงานหรือทุกๆเรื่องเพราะว่าอย่างอาทิมอะเรียนไปทำงานไปด้วยมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะเราต้องอาศัยระยะการแบบการวางแผนว่าโอเคเป็น
เออ อ๋อ เออเออ ใช่
step 1 2 3 4ถ้าเกิดอันนี้เสร็จแล้วจะเป็นอะไรต่อหรือว่าถ้าเสร็จอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาล่ะเราจะแก้ไขยังไงแล้วหนูเป็นคนที่ชอบมองปัญหาข้างหน้าเพื่อหาแบบเตรียมทางแก้เขาก็จะบอกว่าแล้วจะไปซีเรียสทำไมมันยังไม่ได้เกิดขึ้นปัญหา
อ๋อเข้าใจละ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออ
ใช่
มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ทำไมจะต้องมาแบบเครียดหรือว่ามาเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ไทยเขาก็จะเป็นพูดจะส่วนใหญ่จะมีแค่เรื่องนี้เฉยๆค่ะ
เออใช่ ใช่แต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช่แต่ผู้หญิงก็ต้องห่วงอนาคตทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ผู้หญิงเขาเวลาที่คุณคบเขาไปนานๆคบไปเรื่อยก็ถามว่าจะคบไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ผมก็ห่วงอนาคตใช่ ครับ
มันจะคบไปถึงกี่โมงครับ
ครับพี่จะเอากี่โมงดีครับ
แน่ <laughs> ผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผู้ชายก็ได้ ต้องพยายามอีกแบบหนึ่งก็เป็นลักษณะนั้นยังลงพื้นที่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
ลงค่ะถ้ามีโอกาสนะคะอย่างใช่
เหรอครับ
ครับนี
ร่วมกตัญญูเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
่เขาก็เพิ่งไปที่สุรินทร์มา
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ผมก็เพิ่งกลับมาจากพิษณุโลก
อืม
ไปที่บางระกำไปแจกของน้ำท่วม
อืม อืม
ไปกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
อืมอืม
นะครับเอาของนั่งเรือขับเรือไปกันเองเลย
อืมอืมอืม
ไปถึงหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเขาติดเกาะอยู่ไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้
อืม
ขับเรือไปก็ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงถึงจะถึงเกาะนี้แล้วก็มีครอบครัวอยู่ประมาณสักเกือบ100ครอบครัว
อืม อืม
ที่เราต้องไปเยียวยาที่เราต้องไปช่วยเขาเพิ่งกลับมาเมื่อสัก
ครับ
2-3 วันนี้เองครับ
คุณเห็นเขาทำงานใช่ไหมเคยเห็นเขาออกทำงานคู่กันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถามจริงเห็นแล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ทีมนะทีมว่าทุกคนที่ได้เห็นภาพอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบว่า happy
เนาะ เออ ไอคนคู่นี้เนาะ ไม่รู้แต่คนคู่นี้มันอยู่ด้วยกันอะท็อปไทยเวลาอยู่ด้วยกันเล่นกันตลอดพูดโน่นพูดนี่
ค่ะ <laughs> ใช่
ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวไม่เป็นสับปะรดมนุษย์เลยแต่สิ่งที่ทำเป็นสับปะรดมนุษย์ทุกอย่างเลย
<laughs> ค่ะ
คุณเห็นไหม
เห็นค่ะ
แล้ว เรื่องกลัวเรื่องอะไรไม่มีนะ
อืม
ไปถึงไหนถึงกันจะอะไรยังไงก็ตามไป
กลายเป็นว่าคนอย่างทับทิมไม่ได้ไปด้วยจะเป็นคนกลัวแทนมากกว่า
ใช่ใช่ความน่ากลัวจริงบางที่มันน่ากลัวจริงบางสถานการณ์มันน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ อืม
เห็นแล้วภูมิใจนะครับ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจในตัวเขาไหมที่เขาไปเห็นอย่างเงี้ยเราเป็นผู้ชายเรามองเห็นเฮ้ยผู้หญิงสวยๆคนนี้
ภูมิใจฮะ ผมภูมิใจ ภูมิใจทุกครั้งที่เขาทำ ทุกอย่างให้ผมให้กับสังคมให้กับพี่น้องที่ได้เห็นถึงแม้ว่าเขาถามว่าเหนื่อยไหมเขารู้แหละผมว่าเขาเหนื่อยคุณแม่ก็เหนื่อยได้นอนกันบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
อืม อืม
ที่หลังจากที่เราไปวิ่ง
แม่เขาเนี่ย super mom เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ไปทุกที่นะครับ
ผมคิดว่าเขาโชคดีนะ
ใช่
เขาจะจ้างมาหรือเปล่าครับจ้างไปหรือเปล่าครับ
ที่มีคุณแม่
ก็ค่าตัวทุกอย่างคุณแม่เป็นคนรับหมดเลยค่ะ ไม่ต้องจ้างเพราะว่าทุกอย่างอยู่กับคุณแม่หมดแล้ว
อ๋ออยู่กับคุณแม่หมดเลยนะคุณแม่น่ารัก
ใช่ค่ะ
ต้องจริงๆฮะจริงๆ
มากคุณแม่รักทับทิมมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
รักมากๆเลยอ่ะ
เปรียบเสมือนถ้าเกิดว่าก็คือคนเดียวกันเลย
เออ
คนเดียวกันเลย
อืม
นะครับ
ไปไหนต้องเจอคุณแม่เจอน้องเจอคุณแม่ตลอด
ไปออกงานอย่างเงี้ยไปตามพื้นที่ต่างๆเจอสภาพเจอภูมิอากาศเจออะไรต่างๆ คุณดูแลตัวเองยังไงคุณไทยผมพูดตรงๆนะวันนี้ผมนั่งตลอดคุณสังเกตว่าตั้งแต่ในห้องแล้วออกมาตรงนี้ผมมองหน้าคุณตลอดและจ้องหน้าคุณตลอดหน้าตาคุณมันดีอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยผมงง
ครับ ถามนี่พี่พูดจริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยพูดจริงเนี่ยพูดจริงไม่ได้พูดเล่นคุณดูแลตัวเองไงบ้างก็เจอสภาพอากาศเรื่องราวต่างๆความร้อนความหนาวความอะไร
เหรอ
ทับทิมไม่ต้องพูดนะฮะเขาเป็นผู้หญิงเขาสวยอยู่แล้วแต่เขาสวยจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะก็ต้องแบบดูแลตัวเองเยอะๆ
ยังไงอ่ะ มันเหมือนกันไหมหรือต่างกันอ่ะ
คือตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูแลตัวเองนะ
เอานิสัยอยู่แล้ว
ไม่ได้ดูแลตัวเองนอกจากหลังจากที่มาคบกับน้องมารู้จักกับน้องน้องเขาก็บอกให้ผมดูแล
อืม
ตัวเองน้องเขาแนะนำ ให้รู้จักกับครีมตัวหนึ่ง
อืม
เมลัสมาครีมทาฟ้าดร.จิวก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง ใจอ่อนอ่ะเขาให้มาแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนใจอ่อนหรือกลัวครับ
กลัวด้วย
เออ
กลัวด้วยแล้วก็ใจอ่อนด้วยแล้วก็ลองดูก็ได้ก็เลย
ยอ เออ เออ
อืม
ลองใช้ดู
ใช้ยังไง
ก็ใช้ทาหน้าก่อนที่ออกจากบ้านแล้วก็ก่อนนอน
อ่า
ใช่ 2 เวลาค่ะ
เพราะน้องเขาบอก 2
สองเวลา
แค่เช้าเย็น
เวลา
เช้าเย็น
ก็ทาไป2อาทิตย์ผ่านไปก็มีคนเริ่มทักผมว่าเอ้ยตั้งแต่มีแฟนเด็กนี่ทำไมหน้าเด็กขึ้นแล้วนะพี่
เออ เออ โทษนะครับขออนุญาตได้ป่ะมันไม่ใช่เมคอัพด้วยนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่อะไรเลยนะ
ครับผม ครับ พี่
เนี่ย
เอาถุงเท้าพี่ถอดมาเช็ดหน้าผมดีกว่า
ถ้าแรงขนาดนี้ใช่ไหมครับถ้าแรงขนาดนี้ก็ดูเนี่ยแรงไม่แรงผมทำจนหน้าเขาแดงได้
จริงๆ
มันเห็นแล้วมันหมั่นไส้อะท่านผู้ชมครับ
ถูกให้ไหมคะนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะนี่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 เป็นไง
เนี่ย สามารถอ่ะ
ไม่มีเมคอัพนะคะเห็นไหมโชว์เลยโชว์นี่
เอาอีกที
โอ้ ตายแล้วท่านผู้ชมครับผมอยากจะเป็นลมผมเห็นแล้วผมอยากจะเป็นลมเลยจริงผมเห็นแล้วผมชักจะทนไม่ไหวแล้วนะครับนี่
เห็นไหมคือนี่คือแบบว่าหน้าแบบหน้าสดพี่ไทยแล้วก็
แล้วเราไปบอกเขาใช้เราใช้ป่ะ
หน้าฟื้นเร็วมาก ใช่ค่ะที่ทีมตัดสินใจเลือกใช้ครีมทาฝ้า Dr.Jill นะคะเพราะว่าเราหาข้อมูลมาแบบเยอะมากแล้วก็ไปเจอมาว่าโอเค1แบรนด์คือเขาแบบน่าเชื่อถือมากเพราะว่าอยู่มาเป็นแบบ10ปีใช่ไหมคะต่อยแล้วก็พี่บุ๋มปนัดดาก็คือร่วมคิดค้นมาตั้งแต่แรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลานานมากนะ5ปีเลยนะคะกว่าจะออกมาเป็นแบบตัวเนี้ยก็คือแบบ ทำให้เราแบบมั่นใจมากคนท้องใช้ได้เพราะว่าเขาไม่มีพวกสารอันตรายที่เป็นพวกสารประหลอดหรือว่าสเตียรอยด์เลยนะคะจะเป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสค่ะเป็นสารสกัดออร์แกนิกด้วยแล้วตอนนั้นที่พี่บุ๋มแบบว่าใช้อยู่ก็คือใช้ตอนที่เขาแบบกำลังท้องเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบทดลองให้เราเห็นอยู่แล้วอะทำไมเราจะไม่เชื่อทำไมเราถึงจะแบบไม่กล้าเปิดใจนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทีมแบบว่ากล้าเปิดใจลองใช้แบบ Dr.Jill นะคะแล้วก็พอมาใช้แล้วอะ เรารู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เราทาค่ะ หลังจากนั้นพอผ่านไป 2 สัปดาห์อย่างที่พี่ไทยบอกก็คือ เราเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเฮ้ยผิวมันดูดีขึ้นนะ ดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอใช้ไปสักแบบ 15 วันถึง 28 วันหรือเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆดีขึ้นค่ะ พวกรอยต่างๆ ฝ้าแดดกระจุดด่างดำมันค่อยๆแบบจางลงทำให้ หน้าของเราอ่ะมันดูแบบสม่ำเสมอเรียบเนียนเท่ากันทั่วทั้งแบบใบหน้า ช่วงนั้นคนก็ทักเยอะมากเลยว่าแบบเธอที่ไปทำอะไรมาทำไมแบบหน้าดูแบบดูเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเอ้ยดีใจ แล้วก็แอบบอกเคล็ดลับไปบอกต่อ ซึ่งตอนนี้ใครที่แบบเอาไปใช้ต่อหลังจากที่ทีมแบบแนะนำไปนะ feedback กลับมาดีทุกคนเฮ้ยมันใช้ได้ผลจริง นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทับทิมแบบถึงแนะนำให้พี่ไทยใช้ต่อ แล้วพี่ไทยก็ได้เจอผลลัพธ์กับตัวเองแล้วว่ามันดีขึ้นจริงๆนะ เขาจะดูแลแบบ3 step ค่ะ อันดับแรกสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะช่วยลดเลือนสิ่งนี้ก่อน สิ่งแรกนะคะ step แรก ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดูจางลง หลังจากนั้น step ที่2ค่ะ ครีมทาฝ้า Dr.Jill เขาจะช่วยปรับผิวของเราให้มันเรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้น และสุดท้ายที่มันสำคัญมากๆ คือป้องกันไม่ให้ฝ้าเนี่ยมันเกิดซ้ำทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมอะไรที่แบบว่าทุกคนเจออยู่ หรือว่ากิจกรรมที่เราเสี่ยงต่อการทำร้ายผิวเราอะเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะเรามีตัวช่วย เรามีตัวช่วยค่ะทีมกับพี่ไทยสามารถแบบไปลงพื้นที่ทำกิจกรรมได้ตามปกติไม่ต้องมาห่วงแดดไม่ต้องกลัวแดดแล้วเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ แต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นผลแล้วดีขึ้นจริงๆเราต้องใช้ต่อเนื่อง อย่าขาด อันนี้คือสิ่งที่แบบจำเป็นคือเหมือนแบบว่าเราดูแลตัวเองอะค่ะ การที่เราดูแลตัวเองมันไม่ใช่แค่เราดูแลแค่วันสองวัน
เริ่มดูแลทุกวัน
มันต้องดูแลทุกวันและต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม
แต่เธอหน้าสวยจริงๆอ่ะอยากให้คนมาเห็นแต่ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงเขานะครับหน้าคุณผมเล่นได้หน้าเขาผมเล่นไม่ได้
เล่นได้พี่
ไม่ใช่เรื่องครับไม่ใช่เรื่องคุณอย่ามาซี้ซั้วพูดกับผมนะวันนี้ขอบคุณทั้งคู่จริงๆที่มาร่วมรายการกับผม
<laughs> พี่ต้องใช้นะ
แต่ข่าวเดี๋ยวก่อน
พี่ต้องใช้นะ
เดี๋ยวขอทีละเรื่องก่อน
ครับ
ไอ้ข่าวเนี้ยที่ว่าเลิกกันไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นอนและข่าวที่บอกว่าไม่ต้องห่วงใครที่เป็นแฟนเขาว่าเขาจะแต่งงานไม่ต้องห่วงเลยครับไม่เกิน10 ปีไม่เกิน10 ปี
<laughs>
ครับ <laughs> อันนี้ก็ยาวไป
ยาวไปไหมคะ
ยาวไปนะยาว
อันนี้ก็
ยาวไป
ไปนะ
ยาวไปยาว
ค่ะ
ยาวไปนะมีแผนใช่ไหมครับมีแผนผมไม่ถามนะผมถามแค่มีแผนไหม
ไปยาวไป มีครับ มีครับเขามีครับ
โอเคผมแค่นั้นก่อน
ครับ
ผมกักไว้ถ้าผมถามแล้วรู้รายละเอียดเดี๋ยวผมออกอีกไม่ได้
ครับ ไอ้โอ
อ๋
้
เฮ้ย
อ
ยมัน
เห็นไหมเล่า
<laughs>
พี่นี่สมองสุดยอด
เห็นไหมเห็นไหมเล่า
ครับ
หน้ามันยอดจริงๆเลยนะ
<laughs>
หน้ามันนะ ผมว่าจริงๆคนเราอยู่ด้วยกันนะสำคัญที่สุดเลยนะเข้าใจ
ค่ะ ใช่
คุณมีความสุขได้เพราะคุณเข้าใจเขา จริงๆและเขา
ค่ะ
มีความสุขได้เพราะคุณเข้าใจเขาด้วยนะไม่ใช่เขาเข้าใจคุณนะไม่ใช่นะ
อืม
นี่มันเลยวัยแล้วฮะ
ใช่
คุณถ้าเข้าใจเขาคุณมีความสุขและถ้าคุณเข้าใจเขาเขาก็มีความสุข ผมพูดอะไรออกไปเท่ขนาดนี้นะท่านผู้ชม
<laughs>
คุณทับทิมและคุณไทยครับ
ครับจ้า
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณทับทิมนะครับคุณอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์และคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ สังเกตได้ดีนะครับทั้งคู่เขาเลือกภาพน่ารักมากเขาได้ปริญญาเอกทั้งคู่นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าคุณไทยก็ได้ปริญญาเอกมาแล้วนะครับได้จากมหาจุฬานะครับเป็นกิตติมศักดิ์เป็นปริญญาเอกกิตติมศักดิ์นะครับเขา
ครับ
ค่ะ
ได้จากมหาจุฬาส่วนอันนี้ไม่ได้กิตติมศักดิ์อันนี้เรียนจาก
เรียนที่บิเซียมค่ะ ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
ปริญญาเอกจริงๆสาขาอะไรนะครับตอนนั้น
ปริญญาเอก สาขาบริหารธุรกิจค่ะ
ครับผมเนี่ยเขาเลยเลือกรูปนี้กันมาทั้งคู่นะครับ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ต่อยครับ
ครับครับผม
ต่อยขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ะ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็
วันนี้หนูกับพี่ไทยก็มีของมาฝากให้กับอาต่อยด้วยใช่ค่ะดรจิวตัวนี้เลยครีม
อันนี้ใช่ไหมที่พูดถึงว่า อันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้แหละครับ
ทาฝ้าดรจิวตัวนี้เลยค่ะ
หลอดนี่แค่นี้อย่างนี้เนี่ยนะ
ใช
ใช่ครับพี่โอ้
่
เช้าทีเย็นทีเนี่ยนะ
โห
อันนี้คือ
สุดยอดมาก
ให้ทั้งเซตแบบนี้คือใช้ได้หลายเดือนนะคะ
อืม
โอ้ยแล้วท่านผู้ชมล่ะครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ทีมแบบว่ามีโปรดีๆ มาฝากด้วยแบบแฟนๆ รายการ Today Show โดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นโปรแบบเท่าทีมไทย
ครับทับทิมไทย
ทีมไทยอย่างนี้ <laughs> ถ้าทีมไทยมาจะมีโปรพิเศษนะคะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็รอบนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้ อยากจะให้เปิดใจลองใช้ เราไม่ต้องกลัวว่าครีมทาฝ้าดรจิวจะแบบกัดผิวกัดหน้านะคะ เพราะว่าเขาใช้สารสกัดออร์แกนิก จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ เพราะฉะนั้นอ่อนโยนต่อผิวใครอยากได้ เตรียมสั่งโปรนี้ดีๆเลยนะคะครีมทาฝ้าดรจิว 1 หลอดปกติราคา 1,490 บาท แต่วันนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 หลอดในราคา 990 บาท แล้วแถมอีก 1 หลอดฟรีไปเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ 4,470 บาท แต่ว่าจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น รีบ ๆ เลยนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ Line @dr45 ค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 021146444 หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถสอบถามกับสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ
มันเกือบ 5,000 บาทนะฮะที่พูดอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วลดเหลือแค่990
990 ส่งฟรีด้วย
มัน
คุ้มมาก หนูบอกคุ้มมาก ปกติแล้วอะ
ผมว่าสำหรับผมที่คุ้มมากคุ้มตรงไหนรู้ไหมฮะ ผมตั้งแต่ทำงานเขาผมไม่เคยมองหน้าเขาขนาดนี้เลยจริงๆผมพยายามมองจริงๆนะผมพยายามมองแล้วเมื่อกี้ที่เอามือไปลูดไปเลยเพราะผมไม่อยากจะ มันเป็นจริงๆนะมันได้จริงๆไม่น่าเชื่อนะ
อาต่อยต้องใช้เองแล้วจะเชื่อค่ะ
ครับ ครับผมแค่นี้ผมก็หล่อจะตายอยู่แล้วนะครับ
นี่
<laughs>
<laughs> ใช้ไป
เฮ้ย
2 สัปดาห์คนจะทักว่าหล่อกว่าเดิมอีกค่ะ
หล่อกว่านี้อีก โอ้ตายแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆทั้งคู่ขอบคุณจริงๆนะครับที่มา
ใช่
ค่ะ
ร่วมรายการกับเราความรักความเข้าใจมันสำคัญเสมอในทุกที่แต่ อยากจะบอกผู้หญิงนิดนึงนะฮะอยากจะบอกจริงถ้าผู้ชายของท่านเป็นคนดีนะมันมีข้อแม้ถ้าผู้ชายของท่านเป็นคนดี เขาขอแค่ถ้าท่านเข้าใจเขานะ เขามีความสุขละ เพราะ ถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะ เขาทำอะไรได้มากกว่านั้นไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณเข้าใจเขาคุณเป็นคนมีความสุข แล้วเขาก็เลยมีความสุขไปด้วยอันนั้นสำคัญจริงคุณทับทิมคุณไทยครับ
ขอบคุณค่ะ